เอ็นดูโน้ตวิเศษแอบถ่ายแพทริเซียเลี้ยงลูกน้อยหมื่นล้านจนเป็นแบบนี้ เป็นคุณพ่อป้ายแดงที่นอกจากเห่อลูกสาวคนแรกน้องแอลิเซียมากๆแล้ว ดูเหมือนว่าคุณพ่อป้ายแดงอย่างโน้ตวิเศษจะรักและเห่อคุณภรรยาไม่น้อยเหมือนกัน แฟนๆก็เลยได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่โน้ตแพทริเซียกับลูกสาวไปด้วย โดยล่าสุดโน้ตวิเศษได้โพสต์คลิปน่ารักน่ารักของคุณภรรยาแพทริเซียที่กำลังนอนหลับปุ๋ยไปพร้อมกับลูกสาว ยอมใจให้มนุษย์แม่จริงๆครับ หลับกันทั้งคู่ทั้งคุณแม่คุณลูกเลย แฮชแท็ก แพทโน้ต แฮชแท็ก แพทโน้ต อลิเซีย แฮชแท็ก อลิเซีย งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเอ็นดูคุณลูกหรือคุณแม่ก่อนดีคลิปนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลย เช่นคุณแม่หลับยังสวยอ่ะ คิดดู น้องเหมือนคุณพ่อมาก น่ารักค่ะคุณแม่ เพียแน่ๆเลย น่ารักค่ะ น่ารักมากๆ โถ แม่น่ารัก ดีนะน้ำลายไม่ไหล ขำเลย คุณแม่สวยมาก คุณแม่เลี้ยงลูกน้อยยังสวยเลยค่ะ คุณแม่เปล่งปลั่งสุดๆเลย น้องก็น่ารักมาก ทำไมสวยมาก แฝดพ่อ หลับยังไงให้ดูสวย สู้ๆค่ะแม่ น่ารักจังเลยค่ะ แก้มนอน เอ็นดูคุณแม่คุณลูกจังเลยค่ะ เอ็นดู หลับยังสวย ทำไมยิ่งเป็นคุณแม่ยิ่งมีออร่า คุณแม่แพทสวยมาก คนอะไรหลับยังสวย